สวัสดีครับทุกคนที่หน้าตาดีนะครับ วันนี้ ผมก็เพิ่งตื่นตอนประมาณสัก 3 ทุ่มครึ่งนะครับหลังจากเลิกงานมา หิวข้าวครับพี่น้องครับวันนี้เลย อยากกินอหย่างฮ้อนๆ ก็เลยมากินหมูกระทะ ก็เลยมาจัดเลยผู้เดียว หมูกระทะคทาทอง นี่ครับ กินผู้เดียวก็ได้บ่ได้ง้อไผ นี่ร้านคทาทองพี่น้องริมคลอง แถวแถว ราชภัฏ สุรินทร์ ทั้งเบิดนี่261 บาทพี่น้อง ข้อยก็จัดมาเลย มันขายโลละเขาขายโลละ250นะครับ แต่ผมก็จัดมา โอ้ฝนก็ตกแฮงน้ำจิ้มก็มาสองอัน แถมไข่แถมช้างน้อย แถมเส้นนี่พี่น้อง นี่ละกินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าบ่ได้ง้อไผบ่ได้งึด ไผกินหยังก็กินแต่ว่าข้อยก็อยากกินคือกัน <laughs> ส่ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ